สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณคิงครับ โดยคุณคิงได้ติดต่อเข้ามายังทีมงานคนเล่าผี และได้เล่าเรื่องให้ทีมงานฟัง ก่อนที่ผมจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับผมชื่อคิง เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้หลายคนอาจจะเคยได้ฟังมาบ้างแล้วเมื่อตอนที่ผมโทรไปเล่าในรายการวิทยุออนไลน์เมื่อหลายปีก่อน ถ้าใครยังจำผมได้ก็แวะเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย คุณคิงเล่าว่า เมื่อก่อนคุณคิงเป็นทหารประจำการอยู่ที่ชายแดนจังหวัดตาก มีคุณลุงท่านหนึ่งที่บ้านอยู่แถวๆนั้น แกเห็นพวกของคุณคิงบ่อยๆเข้าก็มานั่งคุยด้วย แกบอกว่าแกเคยเป็นทหารพรานอยู่ทางภาคอีสาน แล้วแกก็ถามว่า อยู่ในป่าแบบเนี้ยเคยเจอผีบ้างหรือเปล่า คุณคิงก็ตอบว่า ลุงมาพูดอะไรกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ พวกผมเข้าเวรกันอยู่ แกก็พูดว่า มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง คุณคิงและคนอื่นๆก็ตั้งใจฟังด้วยความสนใจ สมัยที่แกเป็นทหารพรานเมื่อก่อนยังเป็นแค่การรับจ้างไม่มีสวัสดิการอะไรมากมาย แล้วแกก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เกเร แกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นบัดดี้ เวลาออกตรวจพื้นที่หรือลาดตระเวนตามแนวตะเข็บก็มักจะไปด้วยกัน แต่จริงๆก็ไปด้วยกันหลายคน แต่จะสนิทกับเพื่อนคนนี้เป็นพิเศษ เพื่อนคนนี้ชื่อลุงเทียน เวลาลาดตระเวนบางทีคุณลุงแกก็นำ บางทีลุงเทียนก็นำ แต่ส่วนมากลุงเทียนจะนำมากกว่า เวลาประจำตามจุดต่างๆคุณลุงแกก็จะแอบเอาเหล้าไปให้ หลังๆมาโดนคนที่มียศสูงกว่าจับแยกกัน เพราะว่าทั้งสองคนเมาด้วยกันบ่อยเกินจนเสียการเสียงานไม่ยอมเข้าเวร มีอยู่วันหนึ่งหลังจากโดนจับแยกแล้ว คุณลุงกับลุงเทียนก็ต้องเข้าเวรคนละจุด แต่ด้วยความที่คุณลุงอยากเล่า แกก็นึกถึงลุงเทียนว่าเวลานี้ลุงเทียนเป็นยังไงบ้าง จะอยากเล่าเหมือนกันไหม ระหว่างที่แกคิด หูก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งผ่านไปข้างหน้าตรงจุดที่แกเข้าเวรอยู่ แกก็หยุดนิ่งแล้วฟังเสียงต่างๆ สักพักก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหน้าอีกครั้ง ตุบ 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 แกรีบเปิดสปอตไลท์ส่องเข้าไปในความมืดหน้าป้อม แกก็เห็นเงาคนแวบๆลักษณะคล้ายลุงเทียน แกคิดว่าลุงเทียนจะแอบเอาเหล้ามาให้ ก็เลยตะโกนไปว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดี รออยู่เนี่ย กำลังอยากเลยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย แต่เงานั้นยังคงวิ่งผ่านหน้าป้อมไปมาด้วยความเร็ว คุณลุงแกคิดในใจว่า ลุงเทียนเป็นอะไร หลอกให้อยากเฉยๆแล้วไม่เอามาให้ คืนที่สองก็เห็นลักษณะเงาคนวิ่งผ่านหน้าป้อมไปมาอีกเหมือนเดิม ด้วยความที่อยากเล่า ก็เลยตะโกนด่าคำหยาบออกไปประมาณว่า ถ้าไม่เอามาให้ก็ไม่ต้องมาเล่นแบบนี้ แต่ก็มีเพียงเสียงหัวเราะเย็นๆดังขึ้นในความมืดแถวหน้าป้อม คุณลุงเก็บความหงุดหงิดนี้ไว้ในใจ คิดว่าเพื่อนคนนี้มันยังไง จนคืนที่สามก็ยังเห็นลุงเทียนวิ่งผ่านไปมาที่หน้าป้อมในความมืดอีก ที่คุณลุงแน่ใจว่าเป็นลุงเทียนเพราะตอนฉายไฟเข้าไปในความมืดหน้าป้อม แสงมันไปกระทบเข้ากับร่างผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือลุงเทียน แล้วลุงเทียนก็รีบวิ่งหลบเข้าไปในป่าข้างทาง เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง คุณลุงเลยตะโกนออกไปว่า ถ้าเองจะมาทำแบบนี้นะ ข้าขอตัดเพื่อนกับเองว่าไอเทียน สักพักลุงเทียนก็เดินโผล่ออกมาจากในความมืด แล้ววางถุงเหล้าลงข้างๆคุณลุง และพูดว่า เล่นแค่นี้ก็ไม่ได้เนอะต้องโกรธกัน ด้วยความที่คุณลุงอยากเหล้ามากๆรีบคว้าถุงเหล้าขึ้นมากระดกจนหมดถุง พอเหล้าไหลลงคอก็เริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาบ้าง จึงได้นั่งคุยกับลุงเทียน แต่คุณลุงจับสังเกตได้อย่างหนึ่ง คือลุงเทียนจะพูดพึมพำเบาๆอยู่คนเดียวทุกๆ5 นาที แกพูดว่า ยังไม่ไป ยังไม่ไป คุณลุงจึงถามออกไปว่าเป็นอะไรวะ ลุงเทียนก็ตอบว่าเออไม่มีอะไรหรอกกินไปเถอะเดี๋ยวข้ากลับก่อน แล้วลุงเทียนก็หันหลัง เดินกลับเข้าไปในความมืด คุณลุงก็พูดตามหลังว่า เอาไอ้นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเวรแล้วเจอกัน แต่คุณลุงก็ยังคงสงสัยไม่หายเพราะจุดที่ลุงเทียนเข้าเวรอยู่มันห่างจากจุดที่คุณลุงอยู่หลายกิโลเมตร ลุงเทียนเดินเอาเหล้ามาให้ได้ยังไง แล้วคืนก่อนหน้านี้มาวิ่งเล่นแถวหน้าป้อมทำไม หลังจากออกเวร คุณลุงก็เข้าไปอาบน้ำ และด้วยความที่อยากเหล้ามากๆแกคิดว่าตอนนี้ลุงเทียนคงจะนั่งรอดื่มเหล้าอยู่ตรงที่ประจำแถวแถวถังเก็บน้ำจึงชวนเพื่อนอีก2 คนไปด้วย พอไปถึงก็เจอลุงเทียนนั่งอยู่คนเดียว คุณลุงและเพื่อนอีก2 คนก็เข้าไปนั่งดื่มด้วย ในระหว่างที่นั่งดื่มกันอยู่ คุณลุงกับเพื่อนจับสังเกตได้ว่า ลุงเทียนแกจะนั่งนิ่งไม่ยอมขยับตัว และยังเอามือประคองหัวไว้ตลอด ปากก็พึมพำพึมพำคำเดียวว่า เบาวะ เบาเว้ย นานๆทีก็จะหลุดพึมพำออกมาว่า ยังไม่ไป ยังไม่ไป เน้นๆบ้างเบาๆบ้าง คุณลุงก็ถามออกไปว่า พูดอะไรของเองวะ ลุงเทียนก็มองคุณลุงทางหางตา ปากก็ยังคงบ่นพึมพำเบาๆยังไม่ไป ยังไม่ไป แล้วลุงเทียนก็พูดขึ้นมาว่า เองจำที่ข้าเคยเล่าเรื่องหนึ่งให้เองฟังได้ไหมว่าข้าเห็นคนน่ะตอกไม้มาจากต้นไม้ คือลุงเทียนเคยเล่าให้คุณลุงฟังว่าเคยเจอคนปีนอยู่บนต้นไม้แล้วตอกไม้กระดานตอกมาเรื่อยๆวันละ2แผ่น3แผ่น ลุงเทียนแกพูดต่อว่า แต่คนที่ตอกอ่ะข้าจำได้ว่าเป็นเพื่อนทหารพรานที่ตายไปแล้ว คุณลุงก็เลยบอกว่า สงสัยเองจะเมาจนเพี้ยน ลุงเทียนพูดต่ออีกว่า มันต่อไกลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะเว้ย คุณลุงก็ถามออกไปว่า ทำไม คราวนี้เองเห็นอีกแล้วเหรอ ลุงเทียนแกก็ยิ้มที่มุมปากบางๆแล้วก็พูดว่า คราวนี้ไม่ได้เห็นอย่างเดียวนะเว้ย เอ็งรักข้าไหม คุณลุงตอบว่าเพื่อนกันไม่รักได้ยังไง แต่3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เอ็งเล่นซะข้าโกรธเลยนะ ลุงเทียนก็พูดแค่ว่า อืมไม่มีอะไรหรอก แล้วพึมพำเบาๆว่า ยังไม่ไป ยังไม่ไป แล้วก็เอามือคลำแถวใบหน้าและลำคอพร้อมกับพึมพำว่าเบาเว้ย มันเบาเว้ย คุณลุงเริ่มรำคาญก็เลยลุกขึ้นและพูดว่า เอ็งเป็นอะไรนักหนาวะ อย่าคุยกันเลย ถ้าคุยแล้วเดี๋ยวจะวงแตก แล้วก็หันหลังเดินออกไป เพื่อนที่ตามมาอีก2 คนก็รู้สึกรำคาญลุงเทียนเหมือนกันก็เลยลุกขึ้นเดินตามคุณลุงไป ลุงเทียนก็พูดตามหลังว่า เอ็งจะไปแล้วเหรอ ถ้าเอ็งไป งั้นข้าไปบ้างนะ คุณลุงหันมาพูดว่าเอ็งจะไปไหนเอ็งก็ไปเถอะ ข้าเห็นเอ็งพูดอยู่นานละยังไม่ไปเนี่ย คุณลุงก็หันกลับแล้วเดินออกไป ลุงเทียนก็พูดเสียงเย็นๆว่า งั้นข้าไปจริงๆนะไอ้พวกมันตอกกระดานมารับข้าแล้ว แต่ข้ายังไม่ไป ข้าแค่รอเองเพื่อน คุณลุงกับเพื่อนอีก2 คนก็หันกลับมามองลุงเทียนด้วยความสงสัย แต่ก็ต้องตกใจสุดขีด ภาพที่เห็นคือเบ้าตาข้างซ้ายหายไปจนทะลุไปข้างหลัง ที่คอข้างซ้ายเป็นรอยแยกเห็นเส้นเอ็นเงาวับห้อยลงมาเป็นริ้วๆเลือดทะลักลงมาอาบเสื้อสีเขียวจนเป็นสีดำเข้ม คุณลุงมารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า ทุกคนที่อยู่แถวๆนั้นก็มาถามคุณลุงว่าเป็นอะไร คุณลุงตอบว่าเจอผีไอ้เทียนมันเป็นผี ทหารนายหนึ่งก็พูดว่า เอานี่ไม่รู้เหรอ ไอ้เทียนมันโดนยิงตายตั้งแต่วันที่พวกเองแยกกันเข้าเวรคนละจุดแล้ว คุณลุงแกจึงนึกย้อนไปถึงเรื่องที่ลุงเทียนชอบเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่า ทุกครั้งที่ลุงเทียนนั่งอยู่ในหลุมตอนเข้าเวร ในช่วงที่กำลังเมานั้น ลุงเทียนมักจะเจอเพื่อนที่ตายไปแล้วตอกไม้กระดานอยู่บนต้นไม้ ใกล้เข้ามาหาแกเรื่อยๆหลังจากนั้นคุณลุงก็เลยขอลาออก แต่ผู้พันบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะอยู่มาหลายปีแล้วยังไม่เคยเจอเลย คุณลุงก็เลยจำเป็นต้องอยู่ต่อ ตกเวลากลางคืนคุณลุงจะไม่อยู่ที่พักของตัวเองเพราะว่าเวลาเมา คุณลุงกับลุงเทียนจะนอนในที่พักด้วยกันบ่อยๆจนเวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์คุณลุงก็เริ่มลืมเรื่องนี้ไป มีอยู่คืนหนึ่งแกปวดท้องหนัก จึงรีบไปเข้าห้องน้ำ ลักษณะห้องน้ำของทหารพรานคือขุดหลุมลึกลงไปแล้วเอาไม้กระดานปิด ใช้ผ้าขึงสี่ด้าน ในขณะที่กำลังนั่งทำธุระอยู่ คุณลุงได้ยินเสียงลุงเทียนพูดเบาๆมาจากข้างหลังว่า ข้าจะไปจะมาอยู่อย่างนี้แหละ ด้วยความตกใจคุณลุงรีบหันไปมอง ปรากฏว่าเห็นลุงเทียนนั่งยองๆคอพับอยู่ข้างหลัง เลือดสีดำข้นไหลทะลักออกมาจากรูโหว่ที่ตาซ้าย ตั้งแต่วันนั้นมาคุณลุงขอลาออกทันที และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ